สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาฉาบฉวยที่ตราดเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงจุดที่ใกล้ๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะ หลังโรงน้ำแข็งใกล้ๆกับตลาดสดอย่างเงี้ยนะคะ เราจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวปู เพราะว่าดังเรื่องปูเย็นตาโฟแล้วก็ข้าวผัดอะไรสักอย่างนะคะ นี่เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวสุขุมวิทมา นี่เลยนะคะเย็นตาโฟ เย็นตาโฟ นะคะโอ้โหปูเป็นปูอะไรอย่างเงี้ย ในราคารู้สึกว่าเจ็ดสิบหกบาทอะไรเงี้ยนะคะ นี่ดิ คือแบบเป็นเย็นตาโฟเดี๋ยวรสอะมันจะไม่เหมือนแบบรสที่แบบคือเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ชอบมากนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัด ผัดเขาเรียกว่าเป็นแบบผัดพริกเกลือของของที่นี่เขานะคะ ผัดพริกเกลือทะเลแล้วก็ไข่ปูค่ะนี่สวยงาม รสชาติดีแบบ เป็นปู ชิมน้ำมันก่อนนะ อืมอร่อย มาอร่อยกับร้านที่สองแล้วนะคะ แต่เป็นร้านอยู่ในตลาด ข้าวเหนียวเหลืองค่ะ หน้าปลาค่ะ เท่าไหร่คะสามสิบ สามสิบบาทนะคะ เป็นข้าวเหนียวเหลืองหน้าปลา ยี่สิบโอ้มันเป็นแบบของหายากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มาตลาดก็ลองมาแวะกันในตลาดใจกลางเมืองนะคะ มาฉาบฉวยกับที่ที่สามกันเลยนะคะ อันนี้เราพามาศาลหลักเมืองของจังหวัดตราดกันนะคะ ก็ที่นี่นะคะเป็นที่ที่ทำขึ้นยังไงอะโดยพระเจ้าตากสินนะคะ ในยุคสมัยพระเจ้าตากสินเลยนะคะ เป็นความเชื่อในแบบจีนนะคะ ก็เป็นที่แบบว่ารวมจิตใจของชาวจังหวัดตราดนะคะ นี่ขอเล่านิดนึงนะว่ามีเรื่องเล่าว่าสมัยที่ฝรั่งเศสอะพยายามมาบุกที่ตราดเนี่ยก็ชาวฝรั่งเศสเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นนายพลหรืออะไรเนาะเขาก็สังเกตว่าคนตราดเนี่ยมาไหว้ศาลหลักเมืองกันเยอะมากมาไหว้มาไหว้เป็นประจำเป็นแบบเยอะเขาก็เลยพยายามจะโค่นศาลหลักเมืองนะคะแล้วก็พยายามเอาช้างอะไรมาฉุดเสาหลักเมืองของตราดเนี่ยแต่ว่าก็ก็ไม่สำเร็จอาจจะเอียงเอียงบ้างแล้วตอนนี้ชาวจังหวัดตราดเนี่ยก็บูรณะให้ทุกอย่าง สภาพนะคะ นี่เลยดูกันชัดๆอีกทีนะคะ ความพิเศษนะคะ ก็เสาหลักเมืองนะคะ แล้วก็ศิวลึงนะคะ อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ ในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ทำไมถึงชอบมาไหว้เสาหลักเมืองไม่ว่าจะไปจังหวัดใดๆนี่ก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ เชื่อส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือว่าเบียร์เนี่ยเชื่อว่าเวลาเราได้ไปทำงานที่ไหน ได้มาเยือนเราก็ควรจะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางของแต่ละเมืองนะคะ เพื่อให้เขาปกปักคุ้มครองเรา และอย่างหนึ่งก็เหมือนให้เขาเมตตาว่าเออมาทำงานนะอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตทำงานนะคะ เข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เท่าที่เห็นนะคะ ก็คือว่าจะเป็นกับคนที่มาไหว้เกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานนะคะ เรื่องความมั่นคง หรือว่าเรื่องที่ดิน มาแล้วที่ที่สี่นะคะ ก็วันนี้เรามาที่มนรักบ้านนานะคะ โอ้โหแบบวิเวกปีกวิเวกมากอยู่ในจังหวัดตราดเนี่ยนะคะ ก็ออกขับออกมาจากตัวเมืองแค่แปดนาทีเองนะคะ นี่เบียร์แบกงานมาทำด้วย เดี๋ยวเราไปเอ่อ inspire บางอย่างทำงานที่นี่กันเถอะ มาเร็ว
สั่งเมนูเครื่องดื่มด้านนี้เลยนะครับ
นี่คือการชำระเงินนะคะเนี่ยสวยงามมาก น่ารัก ตะกร้าสวย
แต่ก่อนเราจะอยู่ ถ้ามีรถกระบะสีดำจอดอยู่เข้าได้ แต่ถ้าไม่มีคนจอด
ก็มนรักบ้านนานะคะ การจัดการเมื่อกี้เห็นไปแล้วเนาะว่าโควิด สิบเก้า เขาก็มีความแบบ distancing ในการที่แบบว่าใส่เงินในตะกร้าใช่ไหม นี่ก็มีความทันสมัยในการแบบว่าถ้าเกิดว่าเครื่องดื่มอะไรเสร็จเนี่ยรอประมาณแป๊บนึงอะไรเงี้ย ตัวนี้ดังแล้วเราก็ไป pick up ค่ะ ตอนนี้นะทุกคนเราได้กาแฟมาแล้วแหละ สายกาแฟก็ลองมาชิมกันด้วยความที่จังหวัดตราดเนี่ยมะพร้าวก็เป็นที่เยอะแยะเลื่องลือกันนะคะ ก็ กาแฟและมะพร้าวเขามีความ decoration ตรงที่ว่าใส่เนื้อมะพร้าววางด้วย top up ด้วยโรสแมรี่ว้าว มาชิมกันดีกว่า คนนิดนึง ชิมแล้วนะ ดาโกน่า ว้าว ตราดนี่เขาก็มีคาเฟ่หลายที่นะ แต่อันเนี้ยเราอยากมาแบบสไตล์บ้านนา โอ้ยดีอ่ะ อร่อยมาก นี่ใบของโรสแมรี่สวยดีเนาะ แล้วก็มีความเนื้อมะพร้าวคนนิดนึงนะคะ คนเลย เพราะเขาเอ่อเสิร์ฟเรามาเป็น layer นะคะ โอ้ มันมีความหนักในตัวกาแฟดำ แล้วก็มีกลิ่นมะพร้าว แต่บอกได้ว่ายังคงความเข้มอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวทานไปแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ Wi-Fi ก็มีเธอมาอยู่ทุ่งนาเธอมี Wi-Fi ทำงานด้วย อ๋อ ฉาบฉวยมาก ดีมากค่ะ มาค่ะ ขอรีแลกซ์สักครู่นะคะ เดี๋ยวถ้าสั่งอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกัน ว่าไม่ห่างไกลจากกรุงเทพนะคะ มาถึงก็อากาศเย็นมาก อันนี้เบี้ยมาช่วงเดือนมิถุนายนนะ อากาศมันก็โอเค ความเป็นภาคตะวันออกมันก็จะแบบชื้นๆ แต่ว่ามันก็ดีอะ ไม่ไม่ร้อนไม่จ้านะคะ โห แล้วก็ สูดอากาศได้ดีมากนะคะ แล้วที่เนี่ยก็มีเครื่องดื่มที่แบบว่ามีทั้ง toast แล้วก็มีทั้งอาหาร แล้วก็บรันช์ด้วยนะคะ นี่ดูความฟางดูดิ ดูการ decoration แบบโต๊ะต่างๆ แบบลองมากันดู ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ ช่องนางฟ้าฉาบฉวยนะคะ ก็จะพาฉาบฉวยนะคะ ไปเที่ยวบ้าง ไปกินนะคะ แล้วก็ไปสถานที่ต่างๆนะคะ ในสไตล์ฉาบฉวยแบบเราค่ะ ฝากกดเลยนะคะ